คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูเบื้องหลังนะครับของเรื่องตะกรุดโทนนั่นเองเป็นละครบู๊ของค่ายโคลีเซียมนะครับที่ได้พระเอกนะครับผมเข้มหัสวีร์นะครับผมประกบคู่กับเนยประภาดานะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมของค่ายโคลีเซียมที่จะทำเรตติ้งได้สูงเท่าเจ้าสมิงหรือเปล่าเราต้องมาลุ้นกันนะฮะผมจะพาไปดูเบื้องหลังนะครับการถ่ายทำแต่ว่าไม่ได้ผมไปพาตะลุยกองถ่ายหยิบยกคลิปนะครับผมจากใน IG นะครับผมขอติดเครดิตรวมๆเป็น #ตะกรุดโทนนะครับเอามาให้ทุกคนในช่อง TheRaChannel ดูกันนะครับผมมาลุ้นกันว่าละครเรื่องนี้เบื้องหลังเป็นยังไง และเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ ปีนี้นะครับผมเข้มหัสวีร์เนี่ยมีละคร 2 เรื่องแล้วนั่นก็คือเจ้าสมิงเมื่อต้นปีนะครับผมที่จบไปแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นเรื่องหัวใจลูกผู้ชายนะครับตะกรุดโทนเนี่ยมีลุ้นว่าจะลงต้นปีหน้าหรือปลายปีนี้นะครับผมก็ต้องมาลุ้นกันนะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวพาไปดูเบื้องหลังกันนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ก็ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปดูเบื้องหลังกันครับ
อายุมนะอายุม วันนี้มาพร้อมกับ แก๊งตำรวจ
ผมคือ ผู้ยุคุม ที่ตรงไหนเมื่อไรจะถึงไปยังจุดหมายไม่มีใครรู้ แม้ยังไม่พร้อมก็ต้องไปต่อบนเส้นทางที่แสนไกลต้องโดนบีบต้องแบกไว้ไม่มีข้อแม้ ชีวิตที่อันตรายจะอยู่จะเป็นจะตายกับสิ่งที่โหดร้ายโถมเข้ามาใส่ไม่เกรงไม่กลัวอะไรจะบุกจะลุยไปก็ดันสักแค่ไหนพร้อมจะเจออะไรที่ดีไม่ดีก็ใครที่ดีไม่ดีไม่ให้มาย่ำยีฉันไม่กลัวจะเสี่ยงไปเสี่ยงไปแตกไปแตกไปหักไปหักไปพร้อมมาเชิญ เห็นนกบนฟ้านั่นไหมเยอะ นกมันยังไม่กลัวความสูง alright เกิดเป็นนกมันยังไม่กลัวเวหา เห็นแดดร้อนมันยังไม่กลัวเมษาเท้าไม่กลัวดินผมยังต้องกลัวเกษาได้เกิดเป็นคนอย่ากลัวเพราะผมขีดเส้นลิขิตเลขา มีแต่ปลาตายปล่อยร่างไปตามน้ำไหลปลาที่ยังมีชีวิตอยู่ต้องว่ายทวนน้ำจนกากใสโลกไม่ใช่ที่นอนให้ฝันหวานหลับไหล มันคือสนามรบสถานสุดท้ายที่ไม่อาจผลักไสถึงเวลาที่ต้องเผชิญแม้จะล้มก็จะลุกจะเดินตื่นขึ้นมากับเพื่อกูเจริญคาสติพอยต์ออที่เดินถึงเวลาที่ต้องมาเจอแม้จะล้มก็จะลุกจะเดินตื่นขึ้นมากับผู้รีกัน ชีวิตที่อันตรายจะอยู่จะเป็นจะตายกับสิ่งที่โหดร้ายทน
ไป
ไม่เกรงไม่กลัว
งานนู่น
จะบุกจะลุยไปได้สักแค่ไหน จะเจออะไรที่ดีไม่ดีใครที่ดีไม่ดีไม่ให้
แล้ว
ฉันไม่กลัวเสี่ยงไปเสี่ยงไปแตกให้แตกไปหักให้หักไปพร้อมเผชิญ
ระเบิดจ้ะ ระเบิดลงจ้ะ
โอ้ย
ปล่อยนี่ เอาปล่อยมุกมานู่นระวังตัว เสือมา
อะไรไงเนี่ย
โอเคไหมเอ่ย นะประมาณอย่างนี้นะ
ตาบอดเหรอ
ให้เรียบร้อย
ถ้าออกมาแล้วเป็นสภาพนี้นี่
เดี๋ยวก็ได้แกะแล้ว
ในนี้มันเขียนดีนะฉากที่แล้วแบบนู้นนะเสือฝ้ายยิงตำรวจตายหมด มาฉากนี้
ต้องพบดวงดาวที่เฝ้ารอ ต้องใช้หัวใจเท่าไร ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหน ยังจะสู้
ไม่แบบ อะไรให้เลยเหรอ
สู้จนขาดใจแม้ว่า สุดท้ายจะต้องขึ้นไปไกล ว่ามันยาก สู้จนขาดใจ ต่อยเหนื่อยมากมายเท่าไร จะทำให้โลกรู้
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวหักเดี๋ยวอันเดียวอย่า
4 3 2
ขังไว้นานเท่าไร รู้ไว้ไม่มีทางยอม จะออกไปดูโลกแม้กายยังอ่อนล้า อารมณ์ที่มีตอน
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะเป็นโจรมากเลย
รู้กันไป
โอ้ย กะว่าจะปล้นข่มขืนสาวซะหน่อย มาดูสาวที่จะปล้นกันหน่อยครับผม เราจะข่มขืนเขานั้น
จะบอกบินไปไกลรู้ว่ามันยาก สู้จนขาดใจ ต่อยเหนื่อยมากมายเท่าไรจะทำให้โลกรู้ ทำไมทุกครั้ง ที่ออกความคิดต้องผิดทุกครั้ง
พี่เบ้าเอ๋ยน้องก็เคยอกหัก เรื่องของความรักต้องใช้เวลา
ล่องลอยหยดน้ำตากินยาไม่หาย ร้องไห้ไม่ใช่พ่ายแพ้ เอาละถ้ามันอีตาย เจ็บแล้วจำคือคน
เจ็บและทนคือควายจำไว้บ้าง
ไม่หันมาทางนี้ควาย
คือเพลงอะไรครับเนี่ย
เพลงของพี่ไพค่ะแค่เคยเจ็บ ไปฟังกันนะคะใน YouTube
ครั้ง ที่ออกความคิดต้องผิดทุกครั้ง
สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะพามาตะลุยกองตะกรุดโทนครับผมวันนี้ก็จะเป็นฉากที่ว่าเป็นเปิดฉากแรกเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์ ใน OB นะครับผมจะเป็น CU นะครับผม CU จะทำเกี่ยวกับอะไรนะฮะ ตามมาเลย นี่เขาจะระเบิดกันตรงนู้น นี่ก็จะเป็น ซาวนะฮะคือเสียง นี่นักแสดงกิตติศักดิ์
ครับผม
คุณเบนสันติสุข
สันติราช
นี่นะ
หนุ่มสันติสุข
อ้าวพี่ปุ้ยไปไหนแล้ว
ปุ้ยไปฉี่เดินเข้าป่าครับ
ตอนนี้ CU ไปเข้าห้องน้ำอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันอีกทีหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ไปดูบรรยากาศรอบๆ